อานนเข้าไปต่ด้วยเดยไปเร็วนะนงเขาไป้วยเยอะมเล่นตัวมาไม่ดันตีแล้วจ๊าอองไปื่ายทุกคนไปายทุกคนไปเรยไปเลยาลุกเร็วุกมาโบนัสมาเร็วมานัสใส่ลูกมาล้องน่วัร้องไม่เอาไม่เอาเอานัเีวมาเรยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่เอาเท่านั้นไม่เอาน่า ไม่เอาก็ออกไปลูกทางนั้นทางนั้นก็ออกไปลูกโอ้โหทางนี้ลูกทางนี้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 น้อยหมดบังบังน้อยดูบนงน้อยดอย่าบังน้อยอย่าบังน้อยอย่าบังน้อยนี่นี่ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้นะ